สวัสดีครับผม มื้อนี้ได้ปลาข่อครับ ปลาข่อใหญ่กับบักกอกครับเพื่อนๆ นี่ปลาข่อเราก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยเอามาต้มครับ ตั้งน้ำให้เดือดครับ ใส่เกลือลงไป รากผักชีครับผม ข่าตะไคร้ใบมะกรูด หอมแดง ต้มแซ่บๆใส่บักกอก เป็นกับแกล้มนะครับ อ่ะ บัดนี้ เอามาเริ่มกันเลยบัดนี้ พริกครับ ใส่เป็นพริกแห้งครับผม นี่ ใส่บักกอกลงไปสามหน่วยเลยบัดนี้ เพิ่นว่ามันต้มปลาใส่บักกอกแซ่บว่าซั้นว่าก็เลยทดลองเบิ่งนะครับ อืม ใส่ลงไป คนให้เข้ากันครับ ปรุงรสเด่นรสดี ชูรส แล้วก็น้ำปลานะครับ อืม รสชาติดี เอาเปรี้ยวๆเล็กน้อยนะบักกอก นี่ครับ ปลาล้างทำความสะอาดเรียบร้อย ใส่ลงไปครับเพื่อนๆ นี่ ชิ้นใหญ่ๆตัวใหญ่ๆกันเลย ใส่แล้วก็รีบปิดฝาแล้วบัดนี้ต้มให้สุกนะครับ ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามแหน่เด้อครับ เป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับ ในการทำคลิป คลิปก็บ่ค่อยมีสาระครับเฮ็ดไปเรื่อยน่ะ นี่ นี่ครับ ต้มสุกดีแล้วเด้อนี่ ใส่ต้นหอมผักชีลงไปครับเพื่อนๆ คนให้เข้ากันครับ จากนั้นเราก็ตักใส่ถ้วยนะครับ นี่ ชิ้นใหญ่ๆ พร้อมเสิร์ฟครับเพื่อนๆ ต้มปลาข่อใหญ่ใส่บักกอก พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ